กลับมาอยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับ สัปดาห์นี้ผมขอพูดถึงมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งรุ่นที่มีโอกาสเป็นไปได้ ที่จะเปิดตัวในไทยปลายปีนี้ นั่นคือ Zontes 501G มอเตอร์ไซค์แม็กซี่สกูตเตอร์เครื่องยนต์ขนาดกลาง ที่เหมือนจับรุ่น 368G มาทำการอัปเกรดเครื่องยนต์ใหม่ โดย Zontes ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์สัญชาติจีนครองส่วนแบ่งการตลาดมอเตอร์ไซค์สำหรับนักบิดมือใหม่ โดยเฉพาะในตลาดยุโรปมาระยะหนึ่งแล้ว และในงาน EICMA ปีที่แล้ว ทางค่ายได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่มากมาย ซึ่งแสดงถึงความตั้งใจที่จะสร้างตัวเองในกลุ่มพรีเมียม ทั้งนี้ Zontes ดูเหมือนจะมีความสนใจในกลุ่มแม็กซี่สกูตเตอร์ที่กำลังเติบโตเป็นอย่างมาก ดังจะเห็นได้จากการเปิดตัวล่าสุดในกลุ่มพรีเมียมที่สุดก็คือซีรีส์ 501 ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแม็กซี่สกูตเตอร์กลายเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงในโลกของสกูตเตอร์ เนื่องจากให้ความสะดวกสบายและความสะดวกในการเดินทางไกล เช่นเดียวกับมอเตอร์ไซค์ touring รวมไปถึงความสะดวกและการใช้งานง่ายของสกูตเตอร์ นั่นหมายความว่าแม็กซี่สกูตเตอร์เป็นรถที่เหมาะสมสำหรับการเดินทางในเมือง และยังเป็นรถ2ล้อระยะทางไกลสำหรับการเดินทางออกนอกเมืองอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ในขณะที่สกูตเตอร์ความจุสูงๆรุ่นอื่นจำนวนมาก เลือกใช้เครื่องยนต์2สูบ ขณะที่ Zontes กลับตัดสินใจเลือกใช้เครื่องยนต์สูบเดียว และในปัจจุบัน Zontes นำเสนอสกูตเตอร์ขนาดใหญ่รุ่น 501 ในหลายหลากรุ่นด้วยกัน รุ่นแรกก็คือรุ่น 501E ซึ่งเป็นวิวัฒนาการจากรุ่น 350E ที่เล็กกว่า โดยออกแบบมาให้เป็นรถสกูตเตอร์ขนาดใหญ่แบบ GT ส่วนรุ่น 501H ของ Zontes ถือเป็นรถสกูตเตอร์ที่สปอร์ตที่สุดในกลุ่มรถสกูตเตอร์ โดยมีเส้นโค้งและอุปกรณ์เสริมที่เรียบง่าย และอีกรุ่นครับ คือรุ่น 501K มีลักษณะทางเทคนิคคล้ายกับรุ่น 501E แต่มี fairing ที่โค้งมนกว่า ทำให้รถดูมีพลศาสตร์มากขึ้น ในส่วน Zontes 501G เปิดตัวในงาน EICMA มาด้วยความจุกระบอกสูบ 491 ซีซี เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 วาล์ว พร้อมระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงที่มีระบบการลดการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ มีพละกำลังขับเคลื่อนอยู่ที่ 35 กิโลวัตต์ หรือ 46.9 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 53 นิวตันเมตร ในตลาดยุโรปที่เปิดตัวสกูตเตอร์รุ่นนี้ เป็นไปตามข้อบังคับของการออกใบอนุญาต A2 ซึ่งหมายความว่า ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น และสกูตเตอร์เองยังมีถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ถึง 17 ลิตร เพื่ออิสระที่มากขึ้นระหว่างการเติมน้ำมันแต่ละครั้ง โดยตามข้อมูลจากสื่อต่างประเทศนะครับ ยืนยันเรื่องของระยะทางที่ได้ต่อน้ำมัน 1 ถังว่าสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตรอย่างแน่นอน และในอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่น้อยกว่า 5 ลิตรต่อ 100 กิโล และยังมีอุปกรณ์เสริมด้านอิเล็กทรอนิกส์ที่ให้มากับตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ TFT สีขนาด 7 นิ้ว พร้อมการเชื่อมต่อ และระบบนำทางที่ล้ำสมัยผ่านการแชร์ Google Map ลงบนหน้าจอเช่นเดียวกับ 350e โดยผสมผสานระบบการควบคุมการยึดเกาะถนนและ ABS เข้าด้วยกัน ซึ่งทั้งสองเนี่ยสามารถยกเลิกการเชื่อมต่อได้ หรือการใช้งานได้ กรณีที่เราใช้โหมดในการขับขี่เป็นแบบออฟโรด สวิตช์มีไฟ backlight ส่องสว่างในเวลากลางคืน มีช่องเปิดเบาะไฟฟ้าและ LED อย่างไรก็ตาม ใต้เบาะที่นั่งก็ยังสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง 2 ใบ รอบนี้ดูเหมือน U-Box ใต้เบาะจะมีขนาดใหญ่มากนะครับ และยังมีกล้อง Dash Cam ที่อยู่ด้านหน้าและหลัง ส่วนนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับที่ต้องจ่ายเพิ่มจากชุด standard Zontes 501G ยังโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ท้าทายพร้อมด้วย crash bar ระบบช่วงล่างที่มาพร้อมกับโช้คหน้า telescopic แบบหัวกลับ upside down สำหรับส่วนท้ายเป็นโช้คคู่แบบสปริง พร้อมกับ sub tank ที่สามารถปรับระยะ preload และระยะคลายตัวได้ทั้งหน้าและหลัง เบรกหน้าเป็นเบรกดิสคู่ พร้อมปั๊มเบรกจาก J-Jones caliper 4 ลูกสูบ เบรกหลังเป็นดิสเดี่ยวคาลิเปอร์ 2 ลูกสูบจาก J-Jones ประเทศสเปนเช่นเดียวกัน และมาพร้อมกับระบบ ABS Dual Channel สำหรับล้อจะเป็นล้อแบบซี่ลวด tubeless ไม่มียางในทั้งหน้าและหลัง ล้อหน้าขนาด 120/70 ขอบ 17 ล้อหลังขนาด 160/60 ขอบ 15 ยางเป็นยาง All Terrain จากค่าย CST ด้วย 501G นี้ทาง Zontes หวังว่าจะเข้าสู่กลุ่มตลาดรถสกูตเตอร์ผจญภัยที่กำลังเติบโต ซึ่งเป็นที่รู้จักกันจากรุ่นต่างๆ อย่างอาทิเช่น Honda XADV หรือ Peugeot XP 400 ที่เพิ่งเปิดตัวในยุโรปไปไม่นานนี้ จนถึงขณะนี้นะครับ Zontes ยังไม่ได้ประกาศราคา และวันวางจำหน่ายของ Maxi Scooter รุ่นใหม่ในยุโรปแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามหากพิจารณาจากรุ่นก่อนหน้าแล้ว Maxi Scooter รุ่นใหม่ 501 น่าจะมีราคาที่สามารถแข่งขันกับรุ่นก่อนหน้าได้ สำหรับราคาที่คาดการณ์หากเข้าจำหน่ายจริง ในประเทศไทย ผมคาดว่าจะแตะอยู่ที่ 300,000 ขึ้นไปอย่างแน่นอน ซึ่งตรงจุดนี้ต้องรอดูกันครับว่าจะเข้าจำหน่ายจริงหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้หลายสื่อก็มีทั้งที่บอกว่าเข้ามาและหลายสื่อก็บอกว่าเลื่อนออกไปสำหรับผมอยากให้เฝ้าติดตามกันดูครับ เพราะถือว่า Zontes 501G เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจมาก ด้วยขนาดกำลังรถที่พอดีกับการเดินทาง 2 คน และการขับขี่ที่สะดวกสบายตลอดการเดินทาง ต้องคอยติดตามกันอีกครั้งครับ หากใครชื่นชอบข่าวสารวงการยานยนต์ครั้งต่อไป ผมจะนำมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Tom Rider Channel ในการทำคลิปครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out.